อันนี้แหละเครื่องแต่งกายรางวัลนิม สกินทอง เห็นข่าวเขาบอกว่าปีหน้าเขาจะมีเดือนถัดไปเขาจะมี skin ระดับ SS ของสาวน้อย ที่เปลี่ยนร่างได้
ลง
มาจาก วีกูนั่นแหละไอ้สัตว์ แม่งไม่ได้เพิ่ม โอ้ ควายเหี้ยกูได้ไม่แบ่งสักตัวด้วย ตีไอ้เหี้ย ใช่ ดูการยื้อระดับตำนาน ต้องวิ่งวนอย่างเงี้ย